สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เข้าวันที่ 3 ที่อยู่ที่เซินเจิ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทริปเราจะออกนอกเมืองไปชนบทกันค่ะ แต่ว่านี่เดี๋ยวให้ดูวันนี้อาหาร ก็ มื้อนี้นะคะหมดไปทั้งหมด115 หยวนประมาณ 500 กว่าบาทนะคะก็แพงเหมือนกันนะคะก็อันนี้เราไปกินที่ร้านอาหารนะคะ ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานี หล่อหู นะคะไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะคะก็ เราทานข้าวกันให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่เราจะเดินทางนะคะก็อาหารก็ แอบ นิดนึงเสี่ยวหลงปอไม่ค่อยเหมือนกับบ้านเราเท่าไหร่นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะลองความแตกต่างว่าบ้านเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะอร่อยไหมคะคุณโบ อร่อย นะคะก็โอเคนะคะเดี๋ยวเราทานกันให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรา วันนี้ทริปนะคะก็เดี๋ยว